ทนายเจ้าของเพจปรึกษากฎหมาย หื่นจัด ทักแชทขออึบสดสาว แม่ค้าออนไลน์ แลกว่าความคดีให้ฟรีๆ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์
สาวขายของออนไลน์สุดทน ทนายความดังเจ้าของเพจให้คำปรึกษากฎหมาย ขออึบแบบไม่สวมถุง แลกว่าความคดีหมิ่นให้ฟรี หลังฝ่ายหญิงพลั้ง เอ่ยขอยืมเงินผ่านทางแชท เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นางสาวเนตรดาว นามสมมุติอายุ สามสิบสี่ ปี พื้นเพอยู่จังหวัดลำปาง อาชีพขายสินค้าออนไลน์ ได้มาติดตามความคืบหน้าคดีแจ้งความที่สภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี ให้ดำเนินคดีกับนายนิตินามสมมุติ ทนายความเจ้าของเพจให้ความรู้ด้านกฎหมาย ที่มีแฟนเพจติดตามจำนวนมาก กรณีได้ทักแชทขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย แลกกับว่าความให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย กรณีสืบเนื่องจากนางสาวเนตรดาว นามสมมุติได้ติดต่อให้นายนิตินามสมมุติ เป็นทนายว่าความในคดีหมิ่นประมาท เรียกค่าว่าความ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทโดยนางสาวเนตรดาวตกลงวางเงินมัดจำก่อน หกพัน บาท ส่วนอีก หนึ่งหมื่น บาทจะหามาให้นายนิติภายหลัง ต่อมานางสาวเนตรดาวไม่ประสงค์จะฟ้องหมิ่นประมาทคู่กรณีอีกต่อไป ประกอบกับยังหาเงินก้อนที่ยังติดค้างไม่ทันด้วย และคิดว่าเสียเวลาขึ้นโรงขึ้นศาล จึงทักแชทไปหานายนิติแสดงความจำนงว่าขอยกเลิกว่าจ้างนายนิติเป็นทนายความ และขอเงินมัดจำคืนซึ่งนายนิติยอมคืนให้เพียง สองพัน บาท ส่วนที่เหลือ สี่พัน บาทนายนิติอ้างว่าเป็นค่าให้คำปรึกษากฎหมายและค่าเสียเวลา เมื่อเป็นดังนั้นนางสาวเนตรดาวจึงขอความช่วยเหลือจากนายนิติว่าจะยืมเงินจำนวน สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทได้หรือไม่ พร้อมสัญญาว่าจะชดใช้เงินที่ยืมคืนตามกำหนดเวลา หรืออาจจะทำงานแลกเงินยืมก็ได้ นายนิติได้โอกาสจึงตอบแชทในข้อความทำนองชู้สาวว่าถ้าจะขอยืมเงินหรือเงินคืนคงไม่มีให้ แต่หากอยากได้เงินจริงให้มาหาที่ห้อง และต้องมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัย นางสาวเนตรดาวตอบกลับทันทีว่าตนไม่ใช่ผู้หญิงขายตัว แต่นายนิติกลับรบเร้าว่าถ้ายอมหลับนอนด้วยก็จะยินดีว่าความให้ฟรี หรือหารายได้พิเศษด้วยการหาลูกความมาให้ จะได้แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ ด้วยพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของทนายความคนดังกล่าวนางสาวเนตรดาวจึงรวบรวมหลักฐานต่างๆ เข้าร้องทุกข์แจ้งความไว้ที่สภ.รัตนาธิเบศร์เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายนิตินามสมมุติ ทนายความรายนี้ และยังได้ไปร้องเรียนที่สภาทนายความ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งทางสภาทนายความรับหนังสือร้องเรียนแล้ว พร้อมรับจะตรวจสอบว่านายนิติมีการกระทำที่ผิดต่อมารยาทและจริยธรรมของทนายความ อย่างไร เพื่อดำเนินการที่อาจมีโทษถึงขั้นถอนใบอนุญาตว่าความต่อไปแล้ว สืบจากข่าวรายงาน